สวัสดีครับ อยู่ในการ Shot of Comment นะครับ เป็น EP ที่ 14 นะครับผม EP ที่ 14 นี้นะครับ ก็มีคุณธนาธรนะครับ เฟซเข้ามานะครับ ส่งคลิปมาให้ดูนะครับ ว่าผมควรปรับยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคุณธนาธรแทงไงไปชมกันก่อนนะครับ
อันเนี้ยออกคิว
หลังจากที่ได้รับชมนะครับคลิปของคุณธนาธรนะครับ จะสังเกตนะครับว่า เขาพยายามแทงนะครับลูกน้ำเงินลงหลุมกลางและขาวถอยลงหลุมกลางเช่นเดียวกันแต่ ที่เห็นในคลิปนะครับ น้อง คุณธนาธรเนี่ยยังแทงไม่ตรงนะครับ คือการสาวคิวเบี้ยวการออกคิวเบี้ยวนะครับ แล้วก็จุดที่แทงมันผิดนะครับ ไปดูวิธีแก้กันครับว่าแก้ยังไงครับอย่างแรกที่ผมสังเกตได้เลยนะครับของคุณธนาธรเนี่ยคือ เรานะครับเอาตัวไปบังทางคิวนะครับ นั่นหมายความว่า ทางคิวนะครับคือคิวเราวางไปเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวของคุณธนาธรเนี่ย ไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่ง ถ้าสังเกตนะครับมือนะครับกับ ช่วงท้องตรงเนี้ยมันจะติดกันนะครับ มันจะติดกัน ซึ่งเวลาที่ดึงนะครับดึงแล้วส่งเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันชน นะครับมันชน ที่ท้องก่อนนะครับอันเนี้ยมันเลยทำให้เราออกคิวไม่ตรงหรือกระแทกออกไปนั่นเองนะครับคือพอมันโดนปึ๊กมันบิดนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นวิธีที่ เขาเรียกว่าวิธีที่ผิดนะครับเพราะเราไม่สามารถส่งคิวได้ตรง 100% นะครับถ้าตรงอันนี้เรียกฟุกอย่างของผมเมื่อสักครู่นะครับจะเรียกว่าฟุกนะครับส่วนวิธีแก้นั้นนะครับคือการเข้าเบสิกของมันนะครับการเข้าเวหรือว่าการที่จะเข้าไปแทงเนี่ยครับเราต้องปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนวิธีการเข้านิดนึงนะครับเมื่อกี้สักครู่นะครับที่ผมแทงไป การเข้าของผมนั่นคือการที่เอาตัวนะครับไปขวางนะครับไปขวางทางเดินคิวนะครับซึ่งมันเลยทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ โดนพุงก่อนเข้ามานี่นะครับ แต่การเข้าที่ถูกของมันนะครับคือตัวอยู่ทางหนึ่ง คิวอยู่ทางหนึ่งนะครับ ผมตั้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้ววิธีเข้านะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ นะครับเห็นไหมครับว่า ตัวเนี่ยช่วง ก้นเนี่ยบิดไปทางหนึ่งนะครับแล้วตัวช่วงบนช่วงหัวนะครับบิดไปอีกทางหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นสเปซห่างนะครับ มันจะทำให้ ที่เราแทงไปเนี่ยครับจุดที่เราแทงเนี่ยมันไม่ไปโดนช่วงตัวนะครับมันจะพับแขนเข้ามาเข้าหน้าอกเลยนะครับซึ่ง วิธีแบบนี้นะครับคือการออกคิวที่ทำให้ไม่บิดนะครับ แต่หลักๆนะครับเราต้อง จำจุดสัมผัสไว้นิดนึง คือไม่ใช่ว่าเราเข้าห่างอย่างนี้นะครับแล้วคิวมันจะลอยนะครับระวังคิวนะครับระวังคิว ตั้งคิวเอาไว้นะครับ ก้มตัวเข้าไปหาคิวนะครับ เราก้มตัวเข้าไปหาในลักษณะนี้นะครับ อย่าดึงคิวเข้าหาตัวเช่น ผมก้มปึ๊บ คิวมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับดึงเข้าหาตัว อันนี้ผิดนะครับมันจะทำให้การแทงมันไม่ตรงนะครับหรือปลายไม้คิวเนี่ยครับมันจะไม่ตรงเพราะงั้น เราวางคิวแล้วเราก้มไปหาคิว ทีนี้มาในตำแหน่งด้านข้างบ้างนะครับคืออย่างที่ผมแจ้งไปว่าคิวนะครับต้องติดกับอกนะครับ นะครับ คิวติดกับอกเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ล็อกคิวนะครับล็อกคิวเอาไว้นะครับตอนสาว ล็อกคิวเอาไว้นะครับแล้วส่งไปก็คือส่งให้ชนอกนะครับ จากเมื่อสักครู่นะครับเราจะเห็นว่า เรานะครับเข้า basic นะครับถูก ถ้าเราปรับ basic ถูกปุ๊บการสาวคิวนะครับ การที่ให้คิวมันสัมผัสหรือว่าจับสัมผัสของมันนะครับเราล็อกคิวไว้อยู่นี่แล้วนะครับคางนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยคางกดคิวนะครับเพื่อไม่ให้ท้ายมันยกจนเกินไป ลักษณะแบบนี้นะครับ เรากดพยายามให้มันระนาบนะครับ ทีนี้นะครับในการแทงนะครับอันเนี้ยผมเห็นแล้วว่าเพิ่งจะหัดแทงไม่นานนะครับเวลาสาวคิวมันก็เลยจะแกว่งนิดนึง นะครับมันจะแกว่งหน่อยนึงนะครับทีนี้ พอเวลาแกว่งเนี่ย ปลายคิวนะครับปลายคิวมันเลยเบี้ยวนะครับเพราะงั้นวิธีที่นั่นที่จะแก้ไขนะครับคือเราพยายามฝึกนะครับสาวคิวเปล่าก่อนนะครับในลักษณะนี้สาวคิวเปล่าไว้นะครับสัก5 นาที เอาเป็นเซตของมันก็ได้ครับคือสมมติ คุณธนาธรเนี่ยสาวคิว3ทีที4แทงก็ฝึกแบบนั้นนะครับ ประมาณนี้ เล็ง1 2 3นะครับ ออกแทงปึ้ง ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็ก้มไปอย่างนี้นะครับอาจจะสักเริ่มต้นนะครับอาจจะสัก2 นาที หรืออาจจะเปลี่ยนเป็น5 นาทีนะครับอันนี้เขาเรียกว่าการสาวคิวลมนะครับคือสาวคิวเพื่อให้กล้ามเนื้อมันจดจำนะครับคือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อของมันเพิ่มขึ้นมานิดนึงเพื่อให้มันไม่เมื่อยนะครับทำให้มันเคยชินนะครับ เรา สร้างกล้ามสนุกเนี่ยครับหรือทุกกีฬาเนี่ยมันต้องสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมานะครับเพื่อให้มันชินกับสรีระและก็ท่าทางของมันนะครับ ส่วนที่ผมเห็นของคุณธนาธรแทงนะครับมันจะเป็นในลักษณะนี้ เห็นไหมครับว่า ปลายคิวมันไม่ตรงนะครับ ปลายคิวมันจะเบี้ยวนะครับเมื่อกี้ผมตั้งใจให้ปลายคิวเบี้ยวไปทางซ้าย นะครับ ทีนี้นะครับ ที่ต้องแก้ไขหลักๆนะครับอย่าง เริ่มต้นสาวคิวลมเพื่อให้ นะครับมีกล้ามเนื้อจดจำมันนะครับอย่างที่สองคือ ตัวล็อกคิวนะครับ พยายามนะครับจำไว้ว่า เราอย่าเอาตัวเข้าไปขวางทางคิวนะครับคือถ้าคิวนะครับ กับตัว มันติดกัน นะครับอันเนี้ยเวลาก้มสาวคิวเนี่ย มันจะติดอยู่อย่างนี้ ซึ่ง โดนเอวมันจะกระเฉาะออกนะครับอันเนี้ยเลยทำให้เบี้ยวนะครับพอตอนส่งปุ๊บ มันกระเฉาะเอวปุ๊บหรือ พุงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันทำให้เบี้ยวแล้วเวลาไม้คิวกว่าจะถึงลูกขาวนะครับมันจะบิดไปก่อนเพราะงั้นแก้ไขวิธีการก้มเข้าไปแทงใหม่นะครับเรื่องเบสิกการยืนนะครับอันนี้แก้ไขก่อนแต่ให้ยืนสบายนะครับไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ในลักษณะขนาดนี้นะครับอันนี้มันก็เกินไปนะครับมันอยู่ที่สรีระเรานะครับที่ยืนสบายแล้วก็ ระยะนะครับของมือกับเอวเนี่ยมันจะห่างกันประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ย มันจะทำให้เราเนี่ยแทงได้ง่ายขึ้นเพราะว่าการแทงคือการพับแขนเข้ามานะครับมันแค่พับแขนเข้ามา เพราะงั้น ถ้าพับแขนเข้ามาตรงๆมันก็จะเป็นลูกตรงแต่ถ้าเกิดพับแขนเข้ามากระเฉาะนะครับหรือสะบัดนะครับมันก็จะเบี้ยวทันทีนั่นเองนะครับ แก้ไขอย่างที่ผมบอกไปล่วงหน้านะครับ2อย่างนะครับคือ เข้าเหลี่ยมใหม่นะครับเข้าเหลี่ยมใหม่ก่อนแล้วก็ สาวคิวนะครับให้ติดหน้าอกและคางนะครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนในจุด four contact point นะครับแต่อีก2จุดก็คือสะพานมือนะครับสะพานมือนั้น จะแทงตรงไหนล่ะครับถ้าแทงกลางลูก วางช่วงที่เป็น ร่องนะครับตรงนี้ไว้ที่กลางลูก นะครับโดยปกตินะครับการแทงจะต้องวางร่องไว้ที่กลางลูกอยู่แล้วนะครับกลางลูกถ้าจะแทงสกูก็แค่ลดมือต่ำถ้าแทง follow ก็แค่ยกมือสูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดที่3ส่วนจุดที่4ครับคือ จุดที่เราจับไม้คิว นะครับจุดนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าบางทีเก่งมากเกินไปนะครับพอเก่งการสาวนะครับมันก็จะหนักที่มือขวาซึ่งทำให้บิดทำให้สั่นทำให้ส่ายได้หมดนะครับเพราะงั้นนะครับทำให้เป็นธรรมชาติมากที่สุดสำคัญคือเป็นธรรมชาตินะครับโดยที่ มันเมื่อยอยู่แล้วครับแรกๆแต่ตอนหลังมันจะหายเมื่อยไปเอง พอเราจับสัมผัสตรงนี้ได้นะครับ มาลองแทงลูกนี้ใหม่ มันจะได้ในลักษณะประมาณนี้ นะครับคือ เบี้ยวน้อยลงนะครับถ้าซ้อมบ่อยๆก็จะตรงมากขึ้นนะครับเพราะงั้นในการแทงนะครับเราออกไปให้สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะแยกไว้ให้ก่อนนะครับ ออกคิวนะครับถ้าเป็นธรรมชาติเป็นยังไงนะครับกระแทกเป็นยังไงออกบิดเป็นยังไงนะครับดูจาก มุมนี้เนาะฟังเสียง ลงไม่ลงไม่เกี่ยวนะครับช่างมัน ผมจะออกแบบเป็นธรรมชาติก่อนนะครับ เห็นไหมครับแค่พับแขนเข้ามานะครับมันก็จะเป็นธรรมชาติของมันแล้ว นะครับทีนี้ ผมจะเพิ่มไปหน่อยเป็นกระแทกนะครับ เป็นกระแทกคิว นะครับอันนี้เป็นกระแทกคิวซึ่ง เห็นไหมครับว่าออกแบบกระตุกนะครับ มัน ก็เบี้ยวนะครับผม แต่ถ้านะครับ ออกแบบที่คุณธนาธรออก มันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับจะบิดนิดนึง เห็นไหมครับมันจะออกแบบบิดนิดนึงผมอาจจะทำให้เหมือนนะเพราะว่า ของคุณธนาธรจะค่อม ตัวคิวนะครับค่อมทางเดินคิวนิดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับคือมันจะออกชน โดนตั้งแต่เอวปิดออกไปนะครับมันเลยทำให้ขาวนะครับ ลูกใกล้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับลูกประมาณนี้ลงแน่นะครับแต่ถ้าเป็นลูกยาวหมดสิทธิ์นะครับ มา มีแทงธรรมดากระแทกแล้วก็ทำแบบที่เป็นค่อมคิวนะครับเหมือนคุณธนาธรตอนนี้นะครับทีนี้ เปลี่ยนนะครับพยายามออกให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับออกให้เป็นธรรมชาติเราเข้าเหลี่ยมถูกเราเข้าเหลี่ยมแบบเบสิกเราถูกแล้วนะครับ ก็ส่งแค่พับแขน นะครับดึงแค่พับแขนเข้ามา มันก็จะออกคิวเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ผมเกือบลืมไปเรื่องหนึ่งนะครับ คุณธนาธรอย่าลืมเช็คตัวเองนะครับว่าสายตาถนัดข้างไหน เช่น ถือลูกขาวนะครับไว้ตรงๆถือลูกขาวไว้ตรงๆนะครับแล้วดึงเข้ามานะครับ ดึงเข้ามาช้าๆนะครับ ขาวนะครับไปอยู่บริเวณไหนของหน้านะครับดึงเข้าวางยืดไว้ในระดับสายตา นะครับยืดไว้ในระดับสายตาแล้วดึงเข้ามาช้าๆนะครับถ้า ลูกขาวนะครับหรือลูกที่เราถือไว้เนี่ยวิ่งเข้าฝั่งซ้ายนะครับ ช่วงตรงไหนเอาไม้คิวไปอยู่ใต้ช่วงตรงนั้น นะครับพยายามนะครับดึงช้าๆอย่างผมอยู่ตาซ้ายนะครับช่วงบริเวณนี้ ผมก็จะเอาคิวไว้ช่วงบริเวณนี้นะครับเพราะอะไร สายตาซ้ายขวาบางคนไม่เท่ากันนะครับบางคนสั้นบางคนยาวบางคนเอียงนะครับเพราะงั้น ที่ให้เอาคิวเนี่ยไปอยู่ใต้ตรงนั้นคือมันเป็นสายตาที่ตรงที่สุดนะครับมันตรงที่สุดในสายตาเรานะครับเพราะงั้นเนี่ย ดึงเข้ามาคิวไว้ใต้ตรงนั้นนะครับแล้วมันจะออกคิวได้ตรงมากขึ้นนะครับคือเราเล็งได้ตรงมากขึ้นแต่ไม่ใช่ว่า ดึงเข้ามานะครับสมมติผมดึงเข้ามาฝั่งซ้ายช่วงบริเวณนี้นะครับแต่ผมเอาคิวเนี่ยไปซ้ายสุดเลยอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับอันนี้มันจะทำให้มองยากจนเกินไปคือมันเหมือนว่าเราไป คิวสายตาให้ตรงสุดอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ช่วงบริเวณตรงนี้แต่เราไปดึงคิวไว้อย่างนี้นะครับเวลาเรามองเนี่ยตรงนี้มันตรงนะครับช่วงตรงนี้มันตรงแต่ช่วงตรงนี้มันไม่ได้ตรงมันเกินไป นะครับเพราะงั้นแบบนี้มันทำให้ผิดนะครับเวลามองมันจะมองไม่ตรงนะครับคิวอยู่ตรงนี้ คิวอยู่ตรงนี้สายตาให้ตรงมันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะผิดทันทีเลยหรือ ถ้า อยู่ตรงนี้นะครับความที่ตรงมันอยู่ตรงนี้แต่เราไปตั้งคิวไว้กลางคาง นะครับ มันก็จะทำให้เบี้ยวนิดนึงนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ชินอยู่แล้วนะครับ สมมติว่ามันชินเอาไว้ตรงนี้มันเริ่มชินนะครับ ซ้อมไปจนชินแล้ว โอเค ไม่ต้องปรับก็ได้ครับ แต่ถ้า มือใหม่แรกๆนะครับ ที่เพิ่งจะหัดเล่นนะครับ พยายามเอาคิวนะครับ ไปในใต้จุดที่เราตั้งลูกขาวเข้ามา แล้วจะรู้ยังไงนะครับว่าตรงไหนที่มันตรงกลาง ให้คนช่วยดูนะครับ สมมติดึงมานะครับ ดึงขาวมาแล้วมันอยู่ตาซ้ายนะครับ ช่วงบริเวณกลางลูกขาวเนี่ยครับ ยึดตรงเนี้ยเป็นหลักนะครับ มันจะทำให้เรามองได้ตรงมากขึ้นนะครับ มันยิบย่อยเล็กน้อยนะครับ แต่มันช่วยได้พอสมควรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราออกคิวเป็นยังไงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าสมมติ คิวอยู่ใต้ตรงนี้ปุ๊บแต่เราออกคิวบิดเหมือนเดิม ยังไงมันก็ไม่ตรงนะครับ เพราะงั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยเล็งนะครับ ตัวที่ผมดึงมาดึงลูกมาให้ใกล้ลูกตา นั่นคือจุดที่ไว้ช่วยเล็งนะครับ คิวอยู่ตรงนั้น ไว้ช่วยเล็ง แต่การแทงคือการพับแขนนะครับ เพราะงั้นถ้าคิวไปอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ แค่พับแขนไปมันก็จะตรงมากขึ้นครับผม หลักๆในการปรับนะครับของคุณธนาธรก็จะมีอยู่ ข้อแรกนะครับ คือเข้าเหลี่ยมให้ถูกนะครับ หรือ stance การยืนนะครับ เราเข้าให้ถูกนะครับ เข้าแล้วให้มันมีช่องว่างนะครับ ระหว่างเอวกับมือเนี่ยสักคืบหนึ่งนะครับ อันเนี้ยจะค่อนข้าง มี power แล้วก็ออกคิวได้ตรงมากขึ้น มันไม่ไปติดตัวเอวนะครับ ข้อ2นะครับคือ 4 จุดสัมผัสนะครับ ค้าง นะครับเริ่มก่อน มือซ้ายนะครับสะพานมือ นะครับ ค้างนะครับ อกและก็มือขวาที่จับคิวนะครับ ข้อ3นะครับคือการออกคิวนะครับ แค่พับแขนเข้าไปนะครับ คือสาวคิวให้ชนช่วงอกนะครับ แล้วก็พับแขนเข้าไปให้โดนช่วงอก นิ้วมือนะครับ จะเป็นตัวโดนช่วงอกนะครับผม ส่วนต่อมานะครับคือ speed ในการออกนะครับไอ้เรื่อง speed เนี่ยเดี๋ยวเสริมที่เหลือได้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ย3อย่างนะครับ คือ การเข้าเหลี่ยมนะครับ4จุดสัมผัสนะครับ และการส่งคิวนะครับทำ3อย่างเนี้ยให้มันชิน ฝึกสาวลมเยอะๆนะครับ ฝึกสาวเปล่าๆไปเลย หรือนะครับมีวิธีที่คนสมัยก่อนจะใช้ฝึกกันคือขวดน้ำนะครับ แท่งสาวคิวเนี่ย นะครับ สาวคิวเข้าปากขวดน้ำนะครับ เข้าปากขวดน้ำไปเลย เพราะว่าปากขวดน้ำเนี่ยมันจะใหญ่กว่าปลายคิวเนี่ยพอสมควรนะครับ เราสาวคิวเข้าปากขวดน้ำนะครับ เพื่อให้สร้างกล้ามเนื้อนะครับ อย่างแรกสร้างกล้ามเนื้อ อย่างที่2คือมันจะได้ตรงมากขึ้นนะครับ แต่เราหาพื้นที่บริเวณที่ อย่างเช่นโต๊ะเนี่ยที่จะวางเนี่ยครับ ให้มัน สูงกว่า สูงกว่า 90 เซนหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น 95 เซนก็ได้จะได้ไม่เมื่อยมากนะครับ แล้วก็มีระยะในการก้มหน่อยนะครับ สาวคิวแบบนั้นก็ได้ หรือ ใช้โต๊ะแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ขวดต้องแห้งนะ อย่าเอาขวดเปียกมานะ ขวดต้องแห้งนะครับ แล้วก็วางแล้วเราก็สาวคิวนะครับ เข้าปากขวดไปเลยนะครับ ยิ่งปากขวดเล็กเท่าไหร่นะครับ แค่ขอให้มันใหญ่กว่าหัวคิวนะ ใหญ่กว่าปลายคิว สาวแบบนั้นได้ดีเท่าไหร่นะครับ มันจะช่วยในการส่งคิวได้ตรงขึ้น นะครับ แล้วก็พอสาวอย่างนั้นเสร็จปุ๊บลองมาแทงกับลูกเปล่าๆดูนะครับ เริ่มแทงนะครับจากจุด C นะครับ จุด C เนี่ยมันเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะมันอยู่กลางลูกขาว เพราะงั้นแทงจุด C ซ้อมจุด C ก่อนนะครับ ฝึกแทงเปล่าๆเนี่ยเข้าจุด C จุด C นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณธนาธรนะครับที่ถามเข้ามาแล้วก็อนุญาตนะครับ ให้นำคลิปมา เป็นไกด์นะครับ ไว้สำหรับ ผู้เล่นมือใหม่นะครับผมหากใครมีคำถามตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ก็ได้ครับ หรือว่าจะ message ส่วนตัวมาหาผมนะครับ ที่เพจ BZSTUDIO Channel นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ